คืนเผาผี Ghost Night คลิปนี้สนับสนุนโดย เฟมแฮร์โทนิกผลิตภัณฑ์บำรุงหนังศีรษะ ลดอาการหลุดร่วงของเส้นผม ฟังสดพร้อมกันทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไป แล้วไปหลอนกันครับ สายที่ห้าพร้อมแล้วนะครับ ได้เวลาของเขากันแล้ว สวัสดีครับ พี่หน่อยครับ
สวัสดีครับน้องแบงค์
อ๋อได้เวลาออกหากิน
<laughs>
เออเจ้เจ้สวัสดีนะเจ้
สวัสดีครับ
เออวันนี้เป็นไงบ้างฮะวันนี้เป็นไงบ้างครับ พี่หน่อย
ก็ ไอเรื่อยๆฝนก็ตกบรรยากาศก็ดีกำลังน่านอนเลย
เออ เอออ่ะคืนนี้พี่หน่อยก็มาเซ็กมากับเรื่อง sexy ขยี้วิญญาณพี่หน่อยพร้อมแล้วลุยได้เลยฮะ
ก็สวัสดีน้องแบงค์แล้วก็ทีมงานฮูกไฟทุกท่านนะคะ แล้วก็
ครับผม
เอฟ ซี ครอบครัวชาวฮูกไฟทุกคนนะคะ
ครับ
ก็เข้าเรื่องเลยเนาะ
มาเลยฮะ
น้อง น้องแบงค์เรื่องเนี้ยมันจะเกิดแถวภาคอีสาน น้องแบงค์เชื่อเรื่อง ผีแม่ไม้ไหม
ผมก็เชื่ออยู่ครับเพราะว่าตอนแบงค์อยู่บ้านยายเมื่อก่อนแบงค์แบงค์แบงค์อยู่ที่บ้านยายนะครับ ก็
อืม
มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้แหละเป็นอำเภอที่อยู่นอกตัวเมืองมาประมาณสักสิบกว่าโลก็ยังคงมีความเชื่อพวกนี้นอกจากหมู่บ้านแบงค์เองแล้วเนี่ย ใกล้เคียงเนี่ยก็จะมีความเชื่อเรื่องผีแม่ไม้ อะไรพวกนี้อยู่ ต้องแบบให้ผู้ชายใส่เสื้อผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เอาปลัดขิกอะไรอย่างเงี้ยมาไว้หน้าบ้าน
ใช่
เหมือนกันเลยมีความเชื่อเรื่องนี้ครับพี่หน่อยครับ
ใช่ อ่า อ่า ก็เรื่องราวเนี้ยทีแรก พี่ก็คิดว่าเรื่องผีแม่ไม้เนี่ยพี่ก็คิดว่าเป็นเรื่องแบบ คล้ายๆแบบหลอกเด็กอะไรอย่างเงี้ยคือสมัยเมื่อสี่สี่สิบกว่าปีก่อนเนาะมันก็
อืม ครับ
ถามว่าแถวต่างจังหวัดอะแถวเอาง่ายๆที่แบบแถวภาคอีสานเนาะถามว่ามันเจริญไหมมันก็ไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่
ครับ ใช่ใช่
แล้วก็หมู่บ้านเนี้ยกว่าจะขอไฟฟ้าเข้าบ้านได้แต่ละที่นี่มันก็ยากแสนยากใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าดีว่าบ้านพี่อะมันเป็นหมู่บ้านแล้วทีเนี้ยการอ่าขอไฟฟ้านี่คือมันก็สามารถเข้าเข้าถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าปัญหาคือว่าสมัยก่อนนี้มันยังเป็นเขาเรียกอะไรทางลูกรัง อ่ามันก็ ยังไม่มีไฟตามทางอะทางทางถนนเนาะมันก็จะมีแค่ไฟตามบ้าน
ครับ
อาศัยว่าไฟตามบ้าน ก็ช่วงนั้นก็ คือพวกป้าพวกอะไรอย่างเงี้ย เขาก็แบบว่าทั้งครอบครัวพี่อะจะมีกันทั้งหมดนี่ เจ็ด คน จะมีผู้ชายอยู่ สี่ คน ก็คือลุงพี่ ลูกชายคนโตเขา คนเล็ก ลูกชายคนเล็กเขา แล้วก็น้องชายพี่ เป็น สี่ คน แล้วก็ผู้หญิง สาม คน ก็คือป้า แล้วก็พี่สาว พี่สาวคือลูกป้า แล้วก็พี่ เป็นว่าผู้หญิง สาม คน ผู้ชาย สี่ คนทั้งบ้าน ก็เมื่อ สี่สิบ กว่าปีก่อนนี้ก็คือ หนังอะ แบบมันจะมีละครหลังข่าว ละครหลังข่าวประมาณจะ
ครับ
อ่า สามทุ่มครึ่ง อย่างเงี้ย คือมันจบ พอจบเสร็จแล้วปุ๊บ เอ่อ พวกพี่ก็ขึ้นไปนอน พากันขึ้นไปนอน วันนั้นลุงพี่แบบว่า แก ปกติแกจะเป็นคนที่แบบเป็นคนนอนยากอะ เอาง่าย ๆ แกเป็นคนที่นอนยาก เพราะว่าบ้านพี่มันเป็นบ้าน บ้านไม้ บ้านไม้ยกสูง เพียงแต่ว่าคือข้างล่างอะ ลุงแกตัดสินใจแบบว่าทำแบบก่ออิฐก่ออะไรขึ้นน่ะ ทำบ้านเสร็จประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เหลืออีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือพวกหน้าต่างยังไม่ได้ใส่ ก็คือสาม เอาไม้มาตีแบบ ตีขอบ ขอบ ขอบกั้นไว้เพื่อไม่ให้คนเข้าบ้าน อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแกก็คือแกนอนอาศัยแบบนอนข้างล่าง แกกะว่าเฝ้าของเฝ้าอะไร ใช่ไหม ชั้น สอง ก็คือบรรดาเด็ก ๆ แล้วก็ป้า ก็คืออยู่ อยู่ชั้นบน ก็ มันก็ไม่มีอะไรมากมายช่วงนั้น แล้วทีนี้พักหลังมามันเริ่มแบบคนแถวอีกจังหวัดหนึ่งอะ เขามาเล่า เขาไปซื้อของที่ตลาด พี่ก็ไปตลาดกับป้านี่แหละ เขาก็เลยมาเล่าว่า เนี่ยคนแถวจังหวัดเขาอะ ผู้ชายเริ่มตายแล้ว อะไรอย่างเงี้ย แบบผีแม่ม่ายมาเอา
อืม
เขาบอกว่า เออ ผีบอก บอกว่าผีแม่ม่ายมาเอา ความว่าพี่แบบว่าผีแม่ม่ายมาเอามันเรื่องจริงเหรอ อะไรอย่างเงี้ย พี่ก็ถามผู้เฒ่าผู้แก่ว่าผีแม่ม่ายมันเป็นแบบไหน
ครับ
เออ แล้วทีเนี้ยคนเฒ่าคนแก่เขาก็บอกว่า เป็นผู้หญิงมาจากเมืองลับแล อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมาหาเอาผู้ชายที่แบบหนุ่มวัยฉกรรจ์บ้าง หนุ่มพวกแบบเอาไปแบบไปเป็นข้าทาสบริวาร อะไรอย่างงี้เนาะ ไปใช้งาน อะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็เล่าให้ฟัง พี่ก็บอกว่า อ้าว แล้วทำไมเขาต้องมาเอาไปแบบนั้น ทำไมเขาไม่มาจ้าง อะไรอย่างเงี้ย คือความว่าเราเป็นเด็กอะ
ครับ
พี่ก็เลยแบบว่า ถามว่าเชื่อไหมก็ไม่ค่อยเชื่อตอนนั้นเพราะพี่ก็ไม่รู้นะว่าผีแม่ไม้มันมีจริงไหมก็จนวันนั้นก็มาดังคือแบบมันดังจากจังหวัดหนึ่งก็เริ่มมาที่จังหวัดหนึ่งละจังหวัดพวกพี่อยู่ที่อำเภอพวกพี่อยู่พอหลังจากนั้นก็พากันก็ใช้ชีวิตตามปกติดูละครหลังข่าวแล้วว่ารู้สึกว่าวันนั้นน่ะมันจะเป็นวันโกนก่อนวันพระ
ครับ
พวกพี่ก็พากันขึ้นไปนอนความว่ายังไม่ง่วงนอนเนาะสมัยเด็กหยอกล้อกันกับน้องหัวเราะกิ๊กกักกิ๊กกักอะไรกันอย่างนี้แหละกับน้องชายหัวเราะกันคุยแบบแย่กันอะเด็กอะความว่าเป็นเด็ก
อืม อืม ครับ
ป้าก็นอนอยู่ไหนจะเสียงพวกพี่คุยกันไหนจะเสียงหมาหอนหมาทั้งหอนทั้งเห่าตั้งแต่จากปากซอยอะจนมาอยู่กลางซอยระหว่างบ้านพวกพี่เพราะบ้านพี่เนี่ยคือเป็นบ้านในกลางหมู่บ้านกลางกลางซอยเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็มันเห่าแบบแบบคล้ายๆว่าทั้งเห่าทั้งหอนวิ่งเหมือนเหมือนวิ่งไล่ตามใครมาอะไรอย่างนี้แหละมาจนถึงหน้าบ้านมันก็ความว่ารำคาญเนาะแล้วทีเนี้ยป้าพี่เลยบอกว่าอ้าวคุยกันหยอกกันอยู่นั่นแหละเดี๋ยวแมวเป้าก็มาเอาอ่ะได้ยินไหมเสียงหมามันไล่แมวมาอะไรอย่างนี้ไง
อืม
ความว่าก็เลยพากันเงียบถามว่ากลัวไหมไม่ได้กลัวผีไม่ได้กลัวแมวเป้ากลัวป้าตี
ครับ
ก็เลยเงียบอ่าพอเงียบเสร็จแล้วปุ๊บแต่ก็ยังแบบมีหัวเราะแบบแอบแอบหัวเราะกันอะไรกับน้องเงียบชิๆๆอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
แต่ช่วงจังหวะนั้นนะรู้สึกว่าเหมือนหมามันอะทั้งเห่าทั้งหอนอยู่แถวหน้าบ้านพวกพี่เนี่ยมันมันดังแล้วมันรัวเลยรัวแบบคือมันยืนยืนเห่ายืนหอนอะไรไม่รู้หน้าบ้านพวกพี่อะแต่ป้าพี่เขาเหมือนแบบว่าแกก็ยังไม่หลับเนาะมันก็ความว่ารำคาญบอกพวกพี่ก็ไม่หลับเพราะว่ามันก็คือหมามันเห่าขนาดนั้นอะแล้วสักพักนี่ป้าพี่ได้ยินเสียงเหมือนลุงพี่อะหายใจแบบ
อืม
เฮือกที่สามแบบแล้วแกรู้สึกว่าคือมันมันดังอะมันจนแกก็เลยวิ่งลงมาข้างล่างมาเปิดไฟเพราะว่าป้าพี่อะแกมีความเชื่อคือแกเชื่อเรื่องเรื่องพวกนี้แต่ลุงพี่เนี่ยความว่าแกไม่เชื่อ
โอ้โฮ ครับ ครับ
อ่าก่อนหน้านั้นน่ะที่ก่อนหน้าที่ลุงเขาจะฝันน่ะป้าแกก็ยังมาบอกว่าให้พวกลูกให้ลุงอ่ะคือให้ผัวแกน่ะทาเล็บแดงทาปากแดงใส่ผ้าถุงอะไรอย่างนี้ลุงบอกว่าโอ้ยไม่มีหรอกความว่าแกตอนนั้นแกก็ยังเป็นหนุ่มวัยฉกรรจ์เนาะแกบอกโอ้ยไม่มีหรอกความเชื่อของแกอ่ะคือแกแบบถามว่าแกกลัวผีไหมแกไม่ได้เป็นแกไม่ได้กลัวเลยตรงเนี้ย
ครับ
แกบอกมันไม่มีหรอกลองมาสิจะจับทำเมียให้ดูอะไรอย่างเงี้ยแกก็ดันพูดขึ้นคำนี้
อืม
พอแกแบบแต่ว่าป้าแกคือแบบทำอะไรไม่ได้แต่ของแกแบบมันแกพอแกก็ได้ยินเสียงหมาทั้งเห่าทั้งหอนแล้วแกก็แบบยิ่งระแวงยิ่งแบบ เหมือนแกความว่าแความกลัว แกพอแกได้ยินเสียงอ่ะ แกวิ่งลงมาแล้วมาเปิดไฟอ่ะมันก็สว่างทั่วบ้านข้างล่าง
ครับ
พวกพี่ก็แอบดูอยู่ตรงราวบันไดข้างบน ก็ได้สักพักนี่แกมาปลุกลุงอ่ะลุงลักษณะแกนอนอยู่แก ตาเบิกโพง ปากนี่อ้า
อืม
ค้างอ่ะ แบบเหมือนคนแบบจะตะโกนอ่ะแล้วมือตัวมือแกนะเกร็งเหงื่อแกนี่ท่วมตัวหมดเลยอ่ะ
ครับ
พอป้าไปไปสะกิดอ่ะสักพักเหมือนแกหลุดออกจากภวังค์อ่ะแกรีบลุกขึ้นมาพอลุกขึ้นมาแกเดินออกมาจากข้างนอกมานั่งอยู่บนแคร่
อืม
สักพักแกแบบว่าแกบอกแกแบบเหมือนหายใจแบบแบบแกเหนื่อยอ่ะ เหมือนแกไป เหมือนไงไปคนไปทำนามาเป็นไร่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แกบอกแกเหนื่อยแกแบบ แล้วแกบอกว่าแกโดนผีหลอก แกพูดขึ้นคำนี้พอป้าแกได้ยินเท่านั้นแหละแกก็รีบไปเอาจีวรที่ลูกชายแกเคยบวชอ่ะเอามา
อืม
ผูกไว้ตรงหน้าบ้านพอผูกไว้ที่หน้าบ้านเสร็จแล้วปุ๊บ เป็นอันว่าลุงกับป้าแกไม่ได้นอน ทีเนี้ยจนเช้ามาแกก็เลยตัดสินใจอ่ะไปวัดคือแบบว่าไปบวช ก็แกไปบวชแบบไปบวชเหมือนเหมือนเหมือนบวชพราหมณ์อ่ะใส่ชุดขาวอยู่ที่วัดอ่ะห้าวัน พอแกกลับมาปุ๊บแกเลยมาเล่าให้ลูกให้เมียฟังอะไรแหละเขาเลยมาเล่าให้ทุกคนฟังว่า วันนั้นน่ะ อ่า ที่เสียงหมาหอนหมาอะไรอ่ะคือความรู้สึกว่าแกนั่งดูหนังเสร็จแล้วแกเข้านอนแล้วแกไม่รู้เป็นไรแกง่วงนอนผิดปกติ แบบง่วงเหมือนเหมือนแบบคนกินยานอนหลับอะเอาง่ายๆ
ครับ
แกง่วงง่วงมากๆพอนอนอยู่สักพักนึงเสร็จแล้วแกได้ยินเสียงคนมาเรียก บอกพี่สม พี่สมเปิดประตูให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แกก็เลยไปเปิดประตูให้ เป็นผู้หญิงสาวสวยสวยแกแบบว่าสวยมากสวยจนแบบ ทีนี้แบบ เป็นดาราเป็นดาราได้เลยอ่ะ สวยนุ่งน้อยห่มน้อยเป็นผ้าถุงนี่นุ่งสั้น ผิวขาวนวลนมเป็นนมตูดเป็นตูดแกพูดอย่างนี้เลยมากันสามคน
ครับ
ผิวขาวแบบ แกแบบเหมือนตะลึงเหมือนแบบโดนมนต์สะกดอะไรอย่างเงี้ยแกก็เปิดประตูให้ สักพักผู้หญิงสามคนเนี่ย เขาก็มาชวนบอกว่าป่ะไปอยู่กับน้องไปอยู่ด้วยกัน
ครับ
แกก็เหมือนว่าก็หลงแบบเหมือนลงคารมอ่ะแกก็ไป พอไปอ่ะเหมือนมาไปบ้านหลังนึงเหมือนบ้านไม้สักอ่ะบ้านสวยแกบอกว่าบ้านสวยมาก เปิดประตูเข้าไปจริงๆบ้านถ้าเป็นบ้านคนอ่ะเปิดประตูเข้าไปมันจะเป็นที่มันจะเป็นห้องโถงห้องโล่งอะไรอย่างนี้เนาะ
ครับ
แต่เปล่าแกเปิดประตูเข้าไปปุ๊บเป็นเตียงนอนเลย เป็นห้องนอนเลยแกบอก พอเป็นห้องนอนปุ๊บเตียงนี่แบบโอ้โหแบบ อย่างน่านอนเลยเขาบอก เขาพอปุ๊บ ความเป็นผู้ชายวัยกลัดมัน แกก็ขึ้นเตียงผู้สะ แบบ สาวแสนสวยนี่ทั้งสามคนก็เอาละเริ่มเปลื้องผ้ากันแล้วทีเนี้ย
อืม
เริ่มเล่นเพลงรักกับแกซะละเห็น ผู้ชายใหม่ๆมันก็ฟินแหละทีเนี้ยก็พอกำลังฟินกำลังได้ที่ปุ๊บ สักพักแกว่ามันนานนานเท่าไหร่ไม่รู้แล้วแกเหนื่อย
อืม
มันมันเหนื่อยเพราะว่า ตั้งสามคนเนาะแกก็เลยกะว่าจะลืมตามาบอกเขาอะแบบว่าเออให้พักก่อนพอก่อนค่อยต่อใหม่ได้ไหมอะไรเงี้ยคือแบบ คือผู้หญิงทั้งสามเนี่ยคือมันเวียนอยู่อย่างนั้นจนแบบว่าผู้ชายอะ มันไม่ไหวแล้ว
ครับ
แกบอกแกไม่ไหวพอแกลืมตาขึ้นมา จากหญิงสาวที่สวยอย่างนั้นนะแกเห็นนะ เป็นผู้หญิงแบบ ผิวแห้งแก่ แบบ
อืม
มันขาวแบบขาวซีด แล้ว
ครับ
เบ้าตาแกน่ะมันจะดำแต่ลูกตามันขาวอ่ะแล้วก็แสยะยิ้มมาฟันน่ะเหมือนเคยเห็น ฟันที่เป็นเลื่อยไหม
อืมครับ
ใบเลื่อยอ่ะ
ๆ
เออ แสยะยิ้มอ่ะออกอย่างนั้นน่ะแล้วก็กลิ่นเหม็นสาบสางแบบมากเลยอ่ะ
อืม
พอแกเห็นอย่างนั้นแกตกใจอ่ะแกแบบแกถึงแบบว่า เหมือนจะผลักออกแกไม่มีแรงเพราะผู้หญิงทั้งสามคน พอทีนี้ อ่าความว่าแกลุกไม่ได้แกก็คือแบบว่า ลมหายใจอะเฮือกสุดท้ายแกเหมือนตะโกนอะตะโกนให้ป้าช่วยตะโกนทุกคนได้ยินอะ สามครั้งก็จนแบบเฮือกสุดท้าย คือแกบอกว่าช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งที่ป้าได้ยินคือแบบมันหายใจแบบ <gasps> ออกมาอย่างเงี้ย
อืม
นั่นแหละ
ครับ
มันแกบอกว่านั่นแหละลมหายใจสุดท้ายที่แกอ่ะ ตะโกนออกมาแต่ทีเนี้ยคือผู้หญิงพวกนั้นก็บอกว่าป่ะเรามาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเราจะ ทำอย่างเงี้ยด้วยกันทั้งคืนทั้งวันอะไรอย่างงี้เนาะ พอแกหลุดมาได้เสร็จแล้วปุ๊บ
อืม
แล้วเป็นนั้นว่าคืนนั้นอะ คืนเดียวกันกับที่ลุงฝันอะ เช้ามามีผู้ชายเสียทั้งหมดสองคน
อืม ในหมู่บ้าน
นอนไหลตาย
ครับ
ใช่ นอนไหลตาย สภาพศพก็คือนอนเบิกตาโพงอ้าปากค้างตัวเกร็ง สมัยก่อนนี่คือศพเขาก็ไม่ได้ไปพิสูจน์ที่โรงพยาบาลเนาะเขาก็มาดูที่บ้าน หมอก็บอกว่าหัวใจวายเฉียบพลันแล้วก็ศพก็อาบน้ำที่บ้าน แล้วลุงอ่ะเขาความว่าไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่แกมาดูอวัยวะของแกเนี่ยมันบวม มันบวมแดง แล้วก็ศพสองศพที่เสียไปอะ อวัยวะก็บวมแดง คือลูกเมียเขาอะอาบน้ำศพอะเขาบอกว่ามันก็เป็นแบบนั้น จนทีนี้ก็ต้องแบบเรื่องนี้ก็เดือดร้อนถึงพระกับหมอธรรมเขามาดู พอมาดูปุ๊บเขาเอาเอาดวงลุงมาดูดวงดวงลุงเขาเลยได้เป็นเขาเรียกอะไรนะหมอจ้ำ
พ่อจ้ำพ่อจ้ำ
เราอ่าเรียกเป็นแบบเขาเรียกหมอจ้ำเนาะหมอจ้ำคนในหมู่บ้านนั่นแหละ ทีนี้ก็คือแบบหมอจ้ำนี้ความหมายก็คือว่าแกจะมีวิชาที่แบบว่าอาศัยแบบปกปักรักษาเหมือนใครมีลูกเล็กเด็กแดง มาปุ๊บเขาก็จะมาเป่าหัวบางทีก็แบบว่าคนไหนแบบเหมือนไข้เหมือนอะไรเหมือนไปรักษาหมอตามโรงหมออย่างเงี้ยไม่หายเขาก็มาให้หมอจ้ำนะมามาปัดเป่าผูกแขนผูกข้อไม้ข้อมือ โดยการจะมีแบบขันห้าแล้วก็จะมีเหล้าขวดหนึ่งบุหรี่บุหรี่ซองหนึ่งหรือยาเส้นอย่างเงี้ยแล้วก็พวกขันห้าธูปเทียนธูปเทียนห้าอย่างละห้าแล้วก็เงินห้าบาทอะไรอย่างเงี้ยคือของแกก็เพราะว่าแกเหมือนแบบได้รับต่อมาก็ก็ไม่เชิงว่าเป็นหมอธรรมหมอธรรมนี่คือเขาจะมีแบบคาถาแล้วก็มีแบบสามารถแบบดูฤกษ์ดูยามดูอะไรได้อะไรอย่างเงี้ยพอแกก็ได้เป็นหมอจ้ำมาเสร็จแล้วทีเนี้ยหมอธรรมก็เลยบอกว่าหมู่บ้านเราอ่ะเขาจะมาทั้งหมดเจ็ดคนโชคแต่แล้วทีเนี้ยเสียไปสองแล้วถ้าลุงไม่ทันก็คือเป็นศพที่สาม
ครับ
แล้วทีเนี้ยก็คือว่าลุงอ่ะดันรอดเขาเลยบอกว่าเนี่ยประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะเขาอาจจะต้องมาเอาอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วความเชื่อว่าคนในหมู่บ้านนั้นนะเขาก็กลัวนะกลัวลูกเต้ากลัวทุกคนเขากลัวว่าผัวตัวเองจะเป็นอะไรกลัวคนในครอบครัวเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็เลยจับลูกมาทาลุ่งทาเล็บใส่ผ้าถุงผ้าถุงกันอะไรอย่างเงี้ยผู้ชายบางคนถึงขั้นกลัวกลางวันนี้ใส่ทั้งผ้าถุงเสื้อคอกระเช้า
อืม ใช่ ครับ
เหน็บเหน็บทั้งดอกไม้แดงค่ะทัดดอกไม้แดงนี่ทัดหูเลยก็มี
อืม
เออความเชื่อนะบางคนก็กลัวกลัวขนาดนั้นแต่ว่าอ่าลุงพี่ก็คือเหมือนแบบว่ามาเขาขอเพราะว่าอีกอย่างแกก็เจอมาแล้วคือกลางคืนเวลานอนแกก็จะใส่ผ้าถุงเมียอะไรอย่างนี้ไง
ครับ อืม
ก็ถือก็แล้วก็ตามตามหมู่บ้านอย่างเงี้ยเขาก็จะทำแบบเป็นเขาเรียกง่ายๆว่าเป็นปลัดขิก ติดตามแบบรั้วบ้าน ตรงประตูบ้านบ้าง อ่า แล้วก็ทำอันใหญ่ ๆ ไว้บ้าง บางคนเขามีหุ่นฟาง แล้วก็มีปลัดขิกบ้าง ทาแดง ๆ ไว้ แล้วก็เขียนป้ายว่า บ้านนี้ไม่มีผู้ชาย
ใช่ครับ
อ่า เขา เขาจะเขียนป้ายไว้งั้น จนมันเหมือนแบบ โอ้โฮ เป็นแลนด์มาร์กเลยอะ บ้านหลังไหนมีแทบทุกหลังเลยทำแบบเนี้ย ทำปลัดขิก ถ้าสมัยเด็ก ๆ พวกพี่เห็นก็คือแบบมันเป็นเรื่องขบขันน่ะ ถ้าว่าถามว่าคนสมัยนี้ถ้าเขาไม่รู้หรือว่า อ่า ความเชื่อเนาะ
อืม
คือถ้าช่วงเนี้ยถ้าเกิดแบบ ถ้าสมัยก่อนมี Social อะ มันอาจจะแบบว่า อาจจะเป็นเรื่องขบขัน อาจจะแบบว่ามัน <tsk> มันแบบว่าอะไรอะ มันดูแล้วแบบมันตลก
อืม
แต่จริง ๆ แล้วอะ มันเป็นเรื่องที่แบบว่าถ้าเกิดไม่เกิดขึ้นกับครอบครัวใครอะ มันจะเป็นเรื่องตลกร้าย
ครับ
แล้วเป็นอันว่าในหมู่บ้านนั้นน่ะ ต่อมาอาทิตย์หนึ่งอะ ก็ตายเพิ่ม เขามาเอาทั้งหมดอีก ห้า คน
อืม ก็ครบเจ็ด
ก็ครบ เจ็ด
ครับ
แล้วก็เงียบไปเลย
ครับ
ทางหมู่บ้าน เรื่องก็จะประมาณนี้ นี้อะน้องแบงค์
โอ้โฮ เรื่องนี้มันคล้าย ๆ กับตอนนั้นพี่ตุ๊กกี้เข้ามาเล่าอะครับ
อือฮึ
ก็มาเฝ้ากันทั้งครอบครัวเลยนะ พี่หน่อยแล้วก็ทุกคน
อืม
คือมา มา มาเฝ้ากันเลยอะ ทั้งครอบครัวคือไม่หลับไม่นอนเลย แบงค์จำไม่ได้ว่าตอนพี่ตุ๊กกี้เล่าอ่ะเป็นคุณพ่อหรือเป็นคุณลุงหรือเป็นอะไรนี่แหละ แบงค์จำไม่ได้ แบงค์ต้องขอโทษทีก็คือ
อืม
ก็พอ พอรอดมาได้แล้วเนี่ย มาเล่าให้ฟังก็คือ จะมีเสียงผู้หญิงมาเรียกอย่างนี้เหมือนกัน พี่หน่อย
ใช่ อืม
เอาละพอถึงเวลาเนี่ยเที่ยงคืนเลยหลังเที่ยงคืนไปเนี่ยเขาก็จะผู้ชายอ่ะส่วนมากเนี่ยผู้ชายจะได้ยินอยู่คนเดียว เขาจะเอาใครคนนั้นจะได้ยิน ก็จะมาเรียกนี่แหละฮะจะได้ยินเสียงผู้หญิงมาเรียกนี่แหละฮะ
ใช่ อือฮึ
ที่แบงค์ได้ยินมาก็ก็ก็จะอย่างเงี้ย ส่วนมากจะได้ยินเสียงแล้วก็บางคนก็จะมาให้เห็นมาแบบสวยๆอย่างนี้แหละ
ใช่ ใหม่ ๆ เขามา เขาบอกว่ามาสวย ๆ อย่างงี้แหละ ที่รู้เนี่ยก็คือลุงพี่อะรอด รอด รอดกลับมา แล้วเขาก็มาเล่าให้ฟังตรงนี้แต่ลุงก็คงคิดว่าคนที่เขาเสียไปอะ
อืม
ก็คงเจอสภาพเดียวกันที่ลุง แต่ว่าเหมือนคราวเคราะห์เขาอะ คือเขาได้ ส เสียชีวิตไป เขาเลยไม่มีโอกาสที่จะมาเล่าเหมือนที่ลุงพี่อะมาเล่าให้ฟัง อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ผมก็ว่าก็จะน่าฟีลเดียวกันนี่แหละฮะ
อืม
บางคนอาจจะได้ยินแค่เสียง ถ้าเดินตามเขาไปก็คือไปเลย หลุดไปเลย
ใช่
หรือบางคนก็อาจจะได้เจอคล้ายๆกับลุงของพี่หน่อยนี่แหละว่าแบบก็จะมาหลอกล่อเราให้ทำอะไรเกี่ยวกับพวกนี้นะฮะ
ใช่
จนแบบช็อก่
ใช
แล้วก็เสียชีวิตไป นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเชื่อ
แล้วก็ทุกศพนี่สภาพศพ สภาพศพนี่เหมือนกันหมดเลยนะ ตาค้าง ตาเบิกโพลง อ้าปากค้าง ตัวเกร็ง
ครับ
เป็นทุกศพเลยตั้งแต่ที่ เจ็ด ศพอะที่ผ่านมา เพราะว่ามันสภาพเดียวกันที่ลุงแก ที่ลุงแกเป็นน่ะ
ครับ
เขาบอกว่าลุงอะแกเนี่ยรอดมาได้ อะไรอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยถามว่า ก็เลยถามลุงว่า "ลุงเคยฝันเห็นอีกไหม แกได้เป็นหมอจ้ำแล้วอะ" เขาเลยบอกว่าเหมือนมี มีวิชาแบบติดตัวแบบเหมือนของแบบปกปักรักษาแล้วเนาะ มันก็ไม่กล้าเข้าใกล้ แล้วตรงจังหวะว่าที่พวกหมามันหอนอะ ช่วง พอหอน หอนอยู่หน้าบ้านอะ เป็นช่วงจังหวะเดียวกันกับที่ผู้หญิงเขามาเรียก คือป้าแกกำลังเหมือนว่าคนจะหลับแล้วหลับไม่ลงอะ คือมันรำคาญทั้งหมาหอนหมาเห่า อะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละกับตรงจังหวะพวก พวกพี่ก็ไม่นอน แต่ความรู้สึกว่าลุงแกอะเหมือนคนแบบง่วงง่วงผิดปกติ แกเลยบอกว่าแกหลับไว ปกติแกเป็นคนหลับยากมากเลยกว่าแกจะนอนได้
อืม อืม
อืม วันนั้นแกง่วง ง่วงแล้วแกก็รีบนอน นอนนานขนาดไหนไม่รู้ สักพักแกก็ได้ยินเสียงผู้หญิงเรียก มันเป็นจังหวะเดียวที่ว่าหมามันมาหอนอยู่ที่หน้าบ้าน
ครับ
อืม นั่นแหละแกก็เลย แต่ว่าแกเหมือนแบบกึ่งหลับกึ่งตื่น เหมือนคนไปเปิดประตูบ้าน พวกเขามาเรียก "พี่โสม พี่โสม" อะไรอย่างเงี้ย แกก็เลยไปเปิดประตู
อืม
อะไรอย่างเงี้ย พอเปิดประตูปุ๊บ เป็นผู้หญิงสวย แกก็ยืนแบบตะลึงอะสิ คน ผู้หญิงสวยเข้าบ้านแถมมาเรียกชื่อแกอีก แล้วจริง ๆ อะพาแกไปไหนไม่รู้ แกก็แบบความเคลิ้มเนาะ มัน
มันอยู่ในภวังค์พี่หน่อย
ใช่
เหมือนโดนสะกดจิตนั่นแหละ
มันอยู่ใน ใช่ นั่นแหละแกเลยไป
ครับ
นั่นแหละช่วงจังหวะนั้นน่ะ คือความว่าแกเหนื่อย แกหอบแล้วอะ แกเลยแบบว่าอาศัยแบบแรงสุดท้ายแกแหละ พอแกลุกขึ้นมาได้ แกตั้งแต่นู้นมาแกกลัวเลย แกต้องแบบไปอยู่วัดอยู่วา แกก็มีวิชาของแก นู่นตั้งพักหลังมาแกเริ่มแล้วทีเนี้ย ศีล ห้า แกมีประจำตัวเลย เห็นสาวสวยที่ไหนแกไม่เอา ไม่มอง ไม่ใกล้เลยตอนเนี้ย <chuckles> จนเดี๋ยวนี้แกก็อายุประมาณ แปดสิบ แล้ว จะแปดสิบ
กลาย
แล้ว
กลายเป็นเปลี่ยนไปเลยนะฮะ
ค่ะ ใช
เจ่อมาแล้วก็รอดมาได้แล้วก็ปรับเปลี่ยนตัวเองใหม่ มันก็จิตใจก็นิ่งขึ้นมีสมาธิมากยิ่งขึ้น
ใช่ ๆ
นี่เป็นอีกหนึ่งความเชื่อนะทุกคนนะทางภาคอีสานนะครับที่แต่ละคนที่เสียชีวิตไปอ่ะก็ก็จะไปกันแบบคือไหลตายครับเอาง่ายๆเป็นแบบนี้
ก็ ใช่มีคนแบบเป็นอืมเขาบอกว่าเป็น
ทุกเคสนะ
เขาเรียกว่าใหลตาย เขาก็บอกว่าบางคน
หัว
ตามแพทย์เขาก็บอกว่าหัวใจวายเฉียบพลัน
หัวใจวายอืม
ใช่ มันก็เป็นอย่างงั้น แต่ว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร เพราะว่ามันก็ยังพิสูจน์ไม่ได้
จริงครับจริง
มีแต่ลุงพี่ที่เขามาเล่าให้ฟัง แต่ว่าเราไม่ได้อยู่ในแบบสถานการณ์ที่ว่าแกเป็น แต่ว่ามันเกิดขึ้นกับลุง แล้วพี่ถึงสามารถเอามาเล่าได้ ถามว่าความเชื่อมันมีไหม
อืม
ถามว่าพี่เชื่อไหม พอลุงเจอกับตัวพี่ เห็นสภาพศพทุกศพที่เขาเป็นอ่ะพี่เชื่อทั้งหมดอ่ะแปดสิบเปอร์เซ็นต์อีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทีก็คือแบบว่า
ครับ
อาจจะเป็นโรคประจำตัวไหมอาจจะร้อนไปไหมอาจจะทำงานหนักเกินไปไหมนั่นแหละคือมันมันเลยเป็นแบบว่า มันยังขัดแย้งอะไรอยู่แต่ว่าแต่ว่าสภาพศพคือสภาพเหมือนการตายอ่ะการเสียชีวิตอ่ะ
ครับ
สภาพเหมือนกันทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
confirm ที่แบงค์
แล้วเขาก็จะเสียประมาณใช่ก็มันก็จะเสียประมาณตีสองตีสามอ่ะเกือบทุกศพ
ครับ ครับ
อืม
confirm เลยเพราะว่าเมื่อก่อนแบงค์ก็อย่างนี้แหละ
เรื่องอะไร
ในหมู่บ้านก็เป็นอย่างเงี้ยฮะ <chuckles> ก็จะไปกันแบบเนี้ย
แล้วน้องแบงค์เคยฝันไหม
ไม่เคยฮะผมยังเด็กอยู่ฮะตอนนั้น
โอ้ยังเด็กอยู่
ใช่ ผมยังเด็กอยู่
ทาทาเล็บแดงไหม
จำไม่ได้เหมือนกันนะรู้สึกจะใส่กระโปรงมั้งตอนนั้น
<chuckles>
<laughs> จำไม่ได้จริงๆจำไม่ได้จริงแต่คือจำไม่รู้ว่าตัวเองแต่งหรือเปล่าแต่ว่าในหมู่บ้านแบงค์มีอย่างเงี้ยนานๆจะมีทีครับเขาก็จะระมัดระวังกันทุกปี
ใช่ มันคือเขาจะมาเอาทุกปีอ่ะแล้วแต่ว่าแล้วแต่ว่าปีไหนอ่ะหมู่บ้านไหนเขาจะเอาไปกี่คนอะไรอย่างเงี้ยมันมันเป็นความเชื่อเนาะแล้วก็หมอธรรมเขามาทายก็ถูกทุกถูกทุกปีเลยนะว่าบ้านเราอ่ะ
ใช่ ใช่ เป๊ะหมดนะจำนวนนะฮะ
ใช่มันจำนวนคือแบบเป๊ะทุกคนแล้วก็ตายเรื่อยๆเลี่ยกันแบบเดือนเดียวอ่ะ
อืม
อ่าบอกเขาบอกว่าเนี่ยเดือนเนี้ยเขาจะมาเอากี่ศพกี่คนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่เขาก็ไม่สามารถระบุได้บอกว่าจะเป็นใครแต่ว่าเขาจะบอกว่าเออผู้ชายบ้านเนี้ยจะตายคือความว่า safe แต่ละคน safe safe ที่สุดก็คือใส่กระโปรงบ้างผ้าถุงบ้างทาเล็บแดงบ้างปากแดงบ้าง
อืม
ทัดดอกไม้บ้างอะไรอย่างเงี้ยคือความเชื่อไง
จริง ใช่ครับ
อืม
จริง
นั่นแหละความเชื่อของอีสาน
ใช
ก็อยาก่ให้ทุกคนฟังฟังให้ฟังเป็นเรื่องเล่า
ครับ
ก็ถามว่ามันมีจริงไหมมันเราทุกอย่างมันก็ยังพิสูจน์ไม่ได้แต่ก็คือแบบว่าให้ฟังเป็นแค่เรื่องเล่าไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็ยังหาข้อเท็จจริงอะไรยังไม่ได้
ครับ ครับ ใช่
จะประมาณเนี้ยน้องแบงค์
เออ ต่างอำเภอในภาคอีสานก็ยังมีความเชื่อพวกนี้อยู่นะครับวันนี้ขอบคุณพี่หน่อยมากๆ เดี๋ยวไปหลับต่อไหมไปงีบต่อไหม
ก็คงเป็นแบบนั้นแหละ
<laughs> ได้เลยพี่หน่อยขอบคุณมากๆนะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยเด้อ
จ้าเช่นกันจ้ะน้องแบงค์
ครับ ไว้คุยกันใหม่ครับ
ช่วงนี้อากาศอากาศเปลี่ยนก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะ
ครับ
จ้า
ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับผม
จ้า จ้าสวัสดีจ้า